อะไรนะลูก
ขายลูกชิ้นใครจะเอาลูกชิ้นนะครับ50 บาท
อ๋อซื้อไม้หนึ่งครับ
โอเคครับ
ใส่ถุงให้ด้วยนะครับพ่อค้า
ครับ นี่ไงครับ50 บาท
ตังครับผม ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ ใครจะเอาลูกชิ้นใครจะเอาลูกชิ้น50 บาท ใครจะเอาลูกชิ้นจะเอาลูกชิ้น จะเอาลูกชิ้นจะเอาลูกชิ้นไหม ใครจะเอาลูกชิ้น
ไม่มีใครเอาแล้วครับขายอย่างอื่นเถอะ
เปลี่ยนไหน
<laughs>
เปลี่ยนเหรอ
ใช่ครับ เอาเด็กไปเลี้ยงไหมครับ
เอาเด็กไปเลี้ยงทำไมครับ
เด็กดื้อครับ
เอาไปเลี้ยงทำไม เอาไว้เลย
เอาเด็กน้อยไปเลี้ยงไหมครับถูกๆครับ
เอาไปเลี้ยง
<laughs>
ไอไป
ต่อไปขายอะไรครับ
ขายต้มน้ำพริกกับซินเดอเรลล่า
อืม เอาต้มน้ำพริกกับซินเดอเรลล่ามาจากไหนเนี่ย
มาจากห้อง กับซินเดอเรลล่ากับ นางฟ้า
เหรอ
ใช่
แล้วน้องวอดเป็นอะไรอะลูก
เป็นแม่มด
เอาพ่อมดสิผู้ชายต้องพ่อมด
ไม่ใช่แม่มด
เหรอ
ใช่